พี่เดี๋ยวหนูจะเอาเบอร์นี้ให้กับคนขับรถที่จะไปรับนะ ให้เขาติดต่อไปแล้วก็รบกวนพี่แชร์ location มาทีเดี๋ยวหนูจะแชร์ให้คนขับรถต่อ เนาะขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากๆนะคะ
อยู่ตรงไหนนะ
เฝ้าแกไว้อย่าให้แกไปไหนบอกว่ากำลังไปรับเด้ออย่าให้ไปไหนอย่าให้หนีเด้อพี่รบกวนหน่อยทางบ้านเป็นห่วงมากจะไปเพชรบูรณ์จะไปหาแฟนที่เพชรบูรณ์
จะไปหาแฟนที่เพชรบูรณ์ เขาจะไปหาแฟนที่เพชรบูรณ์แฟนก็อยู่เพชรบูรณ์เหรอ
ใช่
ไหนคนที่ใจไหนลูก
ไปไหน
ยัน
นั่นไง ย่าเขาแบบเป็นห่วงเยอะมากเลยนะพี่
ขอบคุณหลายๆด้วยล่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ อันไปดูไปให้จ้ะ
โคราชรีสอร์ทครับ
โคราชรีสอร์ททำไงมาคะเดินมาหรือว่ากลับบ้าน
ไม่รู้ผมเห็นเขาเดินมาผมก็เลยจอดถามครับ
จอดถาม ถามว่าไงคะ
ถามว่าพี่จะไปไหนวะ
พี่จะไปไหน
แต่ว่าผมเห็นเฟซเพื่อนผม แบบเขาหาคนหายผมก็เลยถามชื่อเขาแล้วว่ามันตรงผมก็เลยโทรหาพี่เนี่ย
อ๋อโทรหา เขามีจุดมุ่งหมายที่จะไปไหนคะทราบไหมคะ
เพชรบูรณ์หรือเปล่าครับเพชรบูรณ์เขาบอก
กลับบ้านแล้วลูกแม่รักหนูเด้อ แม่ไม่ได้โกรธหนูนะแม่อยากให้หนูอยู่กับแม่หนูเห็นแม่ความทรมานน่ะแม่ตามหาหนูน่ะพี่ๆเขาเนี่ยควานหากันหมดเลยน่ะขอบคุณพี่เขาด้วยลูกที่เขา ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ ผมกลับบ้านแล้วนะวันนี้ต่อไปนี้ผมจะไม่เดินแล้ววันนี้ นะลูกนะ
พี่คน ไหน
คนไหน
คนไหนลูก อ๋อคนนั้นน่ะ
คนนี้ครับที่เขาบอกผมมา
มายืนด้วยกันถ่ายรูปหน่อยแล้วลูกเร็ว มายืนด้วยกันถ่ายรูปหน่อยลูกแม่จะถ่ายรูปแล้วลูกเร็ว
นี่แหละ
ใครก็เป็นคนนี้
เรามันจนนะลูก เราจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขา
นี่คือเป็นแชทที่เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้อยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลมสัก
อยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ไม่เคยเจอกันใช่ไหมครับ4 ปีไม่เคยเจอกันโอนตังค์ให้อย่างเดียว
ใช่หน้าตาก็ไม่เคยเห็น
หน้าตาก็ไม่เคยเห็น
แม่โทรไปไม่เคยรับโทรศัพท์แม่เลย
ครับผม
ขนาดเอาเครื่องนี้โทรไปเขาก็ไม่รับ
คือสุดท้ายโดนบีบขอตังค์หาไม่ได้ก็เลยน้อยใจแม่หนีออกจากบ้านไป
ใช่ใช่ โทรบอกลูกแม่เลยเด้อว่าให้ลบพี่โดเป็นเพื่อนเลย คือฉัน
ค่ะค่ะค่ะ
ห่วงจิตใจลูกฉันแล้วลูกแม่ไลน์มาแบบ คล้ายๆลูกฉันเป็นคนใจอ่อนอ่ะเขาสมองไม่เต็มอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ยฉันเพิ่งรู้อีกนะเนี่ย
หนูขอโทษด้วยค่ะหนูขอโทษด้วยค่ะ
ฉันกลัวที่นี้รอบนี้ลูกฉันไม่หนีลูกฉันจะฆ่าตัวตายแล้วนะแม่นะ
ค่ะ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 หนูขอโทษด้วยค่ะ
โอ้ยถ้าลูกฉันเป็นอะไรมานี่ฉันตามพวกแกถึงบ้านเลยนะฉันบอกตรงๆเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉันเป็นคนไม่ยอมคนด้วยฉันจะบอกแต่ว่าฉันก็ไม่อยากทำใคร
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คือน้องเขาจะขอไปทำอะไร
น้องแม่รู้ไหมว่าน้องจะขอไปทำอะไรตำรวจเขาถาม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ถามเขา ค่ะ
แต่ที่เขาไลน์มาเขาบอกเขาจะไปซื้อเสื้อมาขาย
น้องอยู่ปอยู่เรียนอยู่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ทนายถาม
18แล้วค่ะ
อืม
18แล้วค่ะ
โอ้ ค่ะแม่ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ยทำยังไงเนาะช่วยกันหน่อยเด้อแม่เด้อ
ค่ะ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 
ฉันกลัวลูกฉันจะคิดสั้นน่ะเพราะว่าเมื่อกี้หน้า
คุณพยายามบอกให้ลูกคุณบล็อกของ ลูกหนูได้ไหมคะ
เขาเป็นคนสมองแบบครึ่งเดียวแล้วทีนี้เขาจะทำอะไรเขาคือมุ่งมั่นมากอ่ะเป็นคนที่ขี้สงสาร
ค่ะ
เรารู้จักเขามากี่ปีแล้ว
ก็หลายปีหลายเดือนแล้วครับ
อืมแล้วทำไมเขาถึงขอเงินเรา
ก็ เขาคิดว่าเขาจนหรือว่าอะไรเขาหาเงินครับ
พอดีเขายากจน
ครับ
เขาบอกกับเราอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับรักครับ
เขาบอกรักเราด้วย
ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไง
ก็ รักเหมือนเดิมครับรักเหมือนกันครับ
แล้วคิดยังไงถึงจะเดินไปหาที่เพชรบูรณ์อ่ะ
ก็อย่าไปเห็นหน้าครับอย่าเดินไปด้วยตัวเองครับ
อย่าไปถามด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม